มี
มาอีกแล้วพ่อกู
มีคนจะพิมพ์คำว่าพ่อมึงดิแต่พิมพ์ผิดเป็นพ่อมิงดิเรียกเรียกพ่อตัวเองเรียกอะไรพ่อพ่อพ่ออย่างเงี้ยเรียกแม่ตัวเองแม่แม่แม่อย่างเงี้ย
เนี่ย เฉียบเฉียบ จับเลย แอคจัด มันต้องแอคอีกท่านผู้ชมไง เสื้อลายใหม่นะครับผมจากแบรนด์ซาเวจเจ้าเดิมท่านผู้ชม แซด วี ศูนย์ ศูนย์ ห้า ตัวนี้นะครับเหมือนเป็นปีศาจน้ำท่านผู้ชมสวยมากนะครับขอบคุณแบรนด์ซาเวจด้วยนะครับที่ส่งเสื้อมาให้ใส่เต็มตู้ไปหมดแล้วเบาๆเรื่องออกคอลเลกชันกันบ้างนะครับไม่ใช่แค่ซาเวจนะไอ้ทุกแบรนด์เลย <laughs> ทักมา inbox พี่ใส่เสื้อผมลงเฉียบหน่อยพี่ใส่เสื้อมึงทำกันวันละลายเลยอะกูใส่ทันยังไงอะ <laughs> เฉียบเฉียบ อี พี เก้าสิบหกครับผม ท่านผู้ชมครับอันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ล่วงหน้านะครับคือล่วงหน้าเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราใกล้จะถึง part ที่หนึ่งร้อยแล้วผมตั้งใจว่า part ที่ร้อยเนี่ยนะครับผมจะเตรียมเงินนะครับไม่รู้ว่าเท่าไหร่แหละเตรียมเงินทำเสื้อเป็นเสื้อเฉียบนะครับแล้วก็ทำขายรายได้ทั้งหมดนะครับไม่ต้องเอามาหักค่าใช้จ่ายผมนะผมทำเสื้อไปเท่าไหร่ไม่เอาคืนรายได้ที่ขายเสื้อได้ทั้งหมดเราจะไปทำบุญกันขออนุญาตประชาสัมพันธ์ท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยใครที่สนใจก็ตัวละสองร้อย สองร้อยห้าสิบราวๆเนี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำขายเนี่ยครับเพื่อเอาไปทำบุญกันนะครับผมส่วนทำบุญที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแต่ตั้งใจทำบุญร่วมกันใครที่มีเอ่อสตงสตังใช้คำนี้แล้วกันนะครับก็เก็บเงินรอก่อนเด็กๆเพราะว่ามันอีกตั้งหลาย อี พี นะครับตอนนี้ก็หยอดกระปุกก่อนวันละห้าบาทสิบบาท <laughs> หยอดกระปุกไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพอทำขายแล้วเนี่ยนะครับจะมาแจ้งจะมาบอกท่านผู้ชมว่าเราจะทำบุญร่วมกันนะเป็นเสื้อนะอะไรแบบนี้นะครับแต่ผมชอบเสื้อลายนี้มากอะซาเวจแบรนด์นี้กูชอบมากลายนี้โดนมากท่านผู้ชมใครสนใจนะครับผมเข้าไปในแฟนเพจซาเวจตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อแฟนเพจด้วยนะครับผมมีภาษาจีนภาษาไหหลำอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังพวกเสื้อพวกนี้เขาทำกำไรกันด้วยนะบางทีราคาป้าย สามพัน เอาไปขายกัน สี่พัน ห้าพัน ก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครสนใจก็ลองไปศึกษาดูนะครับผมวันนี้เนี่ย part ที่เก้าสิบหกแล้วนะครับผมยาวมากแต่ผมยังตัดผมไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมตอบพร้อมกันครับผมมีถ่ายงานลูกค้าฮะ <laughs> มันก็เลยยังตัดผมไม่ได้นะครับผมปกติผมเป็นคนไม่ชอบให้ผมยาว ผมยังขนาดนี้ จะขนาดไหนอ่ะทุกวันนี้ก็ถักเปียนะผมไปทาซานเลย <laughs> เกินยาวแล้วเข้ารายการเลย
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนหนูแก้วตอนนี้ช่องหนูแก้วโดนปิดก็เลยเข้ามาเล่นใน TikTok ของผมมหามุนีกร ก็ขอให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับแต่ตอนนี้น้องแก้วขอเติมก่อนแป๊บหนึ่ง
เติมอะไร โอ้สี่สิบดีกรีฮะ <laughs> เขาเรียกกันปู่ลวงข้าวอะ เนี่ยปู่ที่ผมพูดจริงๆเลยนะปู่นะเราต้องเจอกันว่ะเอาจริงๆปู่ เราต้องเจอกันสักครั้งหนึ่งผมสัญญาเลยจัดให้ปู่หนักๆเลยเดี๋ยวจัดสี่สิบดีกรีให้ปู่ข้างหลังหนึ่ง <laughs> ถือว่าถวาย <laughs> เฉียบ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 อ่ะโอ้ยปู่ดีอยู่แล้วล่ะ มันว่างหรือว่าอะไรวะเอ้า อยู่ๆไอ้ซิมโทรมา
พี่ปิมโทษที
ว่าไงครับ
ข่าวโควิดมันเยอะมากอะพี่วันเนี้ย
ใช่ใช่พรุ่งนี้ยกเลิกเนาะ
ใช่เพราะว่าผม
ใช
ไม่ได้ยกเลิกห่รอกแต่ผมถอนผมถอนออกมาแล้ว
แล้วกูถ่ายคลิปอยู่กูถ่ายเฉียบอยู่ตอนเนี้ยอืม
จริงเหรอโอ้นั่นแหละทุกคนระวัง ระวังโคโรโคไม่ใช่ระวังโควิดนะครับทุกคน
มึงมึงระวังตัวเองอะ
ล้างมือดีๆล้างมือดีๆใส่หน้ากากด้วยนะครับ
แค่นี้แหละถ่ายงานก่อน
ใช่โทษทีนะพี่
เออ
ระวังด้วยนะพี่ดูแลสุขภาพนะพี่
เออ คืออย่างนี้ท่านผู้ชมซีมามันชวนผมไปดูหนังมันนะครับผมก็ตกลงปรงใจกันแล้วว่าจะไปดูนะครับผมแต่ว่าเรื่องโรคระบาดช่วงนี้เนาะเออน้องก็ขอ cancel ไว้ก่อนนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูนะครับอะไรของมันวะ อ๋อแนวนี้แค่หรอ แนวเพลง นี่กูเริ่มเข้าถึงแล้วเนี่ย หรือว่าผมเริ่มเข้าถึงแล้ววะ <laughs> ผมเริ่มอินแล้วเนี่ย เริ่มอินแล้ว เฉียบเฉียบ เฉียบอะเวลาผมนึกถึงเพลงแนวเนี้ยผมจะนึกถึงเหลามีไลอยู่ดูเหลาเหลาเหลามีไลอยู่ดูตา
มาดูระบบความปลอดภัยที่เกินคาด
ทำไมอ่ะ
เข้านี่ ล็อก ปั๊บ มือจับดึง
อ๋อ
ยัง
อันนี้ต้องตัดทิ้งไหมโพ <laughs> นี่ตัดทิ้งไหมเนี่ยกูไม่เก็ตอ่ะ ไม่คอยตามมุกเลยแม่ คลิปวิดีโอจากคุณ แซด เอ็ม เอ็กซ์ นะครับผมโอ้ไม่อัพคลิปหกสิบวันใจพังเวรกรรม โอ้ยโอ้ฮักครับโอ้ฮักครับ
ไม่ไม่ชอบลิเวอร์พูลนะไม่ได้ยิน
ไก่ครับมันปากดี
ไก่ครับมันปากดี
ไอเด็กเวร
คนที่ดูอยู่ฟังด้วยครับใครเด็กลิเวอร์พูลอ่ะตลกครับ
ทำไม เฮ้ย
ไอเด็กอ่ะ
เดี๋ยวไอโอชิมึงจะมาด่าทีมอื่นในรายการกูไม่ได้
พูดเล่นนะพูดเล่นพูดเล่น
พูดเล่นมึงยิ้มพูดไปแล้วโอ้ตอนนี้ทำไมไม่ชอบลิเวอร์พูลนะไม่ได้ยิน
ไก่ครับมันปากดี
ไก่ครับมันปากดี
ไอคนที่ดูอยู่ฟังด้วยครับใครเด็กลิเวอร์พูลอ่ะตลกครับ
ทำไม เฮ้ยเดี๋ยว
ไอเด็กแว้น
ไอโอชิมึงจะมาด่าทีมอื่นในรายการกูไม่ได้
พูดเล่นนะพูดเล่นพูดเล่น
พูดเล่น
อ่าเจียบ เฉียบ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 อ่ะเฮ้ยเอาจริงๆนะผมก็เป็นคนที่เชียร์แมนยูแต่ผมก็ไม่เคยโทรไปด่าลิเวอร์พูลให้ใครฟัง ไปหาดูได้นะครับผมอย่าหาว่าน้าสอนนะครับผม channel ใน YouTube กับ Facebook ของน้าเน็กนะครับผมน้าเน็กห้าห้าห้านะครับรายการอย่าหาว่าน้าสอนดีมากท่านผู้ชมลองไปนั่งฟังดูดีดีดีแบบดีจริงๆอ่ะอืม สักเหรอ อังกอร์สักเสือ นี่เสือชานมนี่ งอนแล้ว ไอ้บอไอ้บอลองมาเทียบนี่เหมือนไหม น่ารักเชียบ เฉียบ
ผมเห็นเพื่อนโพสต์นะ จะไปเที่ยวไปเที่ยวทะเลนี่ ผมเข้าไปกดดาวไว้ก่อนเลย เป็นรายการโปรดเลย รออยู่หน้าฟีดนะ ชุดบิกินี่นั่นน่ะ ไปเที่ยวทะเลไม่เปียกหรอก ยืนบิดอยู่ริมหาด โดยรวมแล้วชอบ รอชม ผมเห็นเพื่อนโพสต์นะ จะไปเที่ยวทะเลนี่
ตัวแทนหมู่บ้านนะ
ก่อนเลย เป็นรายการโปรดเลย รออยู่หน้าฟีดนะ ชุดบิกินี่นั่นน่ะ ไปเที่ยวทะเลไม่เปียกหรอก ยืนบิดอยู่ริมหาด
เรียบร้อย
โดยรวมแล้วชอบ
ความลับกูแตกเลย อยากให้ท่านผู้ชมดูใน account TikTok ผมมาที่ผมกดหัวใจไว้อะอึ๊บเลย ดี เฉียบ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 อ่ะคุณท็อปประดิษฐ์นะครับผมเคยออกเฉียบแล้วผมจำได้นะครับ ทำไมเรายังไม่กดติดตามเขา หนักๆหน่อยดิวันนี้ขอหนักๆหน่อยเพื่อนดีๆแบบนี้มันหายากนะ ทำไมอ่ะเพลงนี้มาไม่เคยดีเลย อ้าวคออยู่ กำลังล่าเริงเลย เขาจะรู้ไหมฮะชะตาชีวิตเขาขาดอ่ะ ไม่น่าล่ะเพื่อนดีๆแบบเนี้ยมันหายากไง ดี เฉียบเฉียบเฉียบอ่ะดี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 ได้อีกได้อีกพูดถึงเรื่องกาแฟ
กาแฟอเมริกาโน่
กาแฟเหรอ
เหมือนเองเลยอ้วน
ไม่อ่ะ
เข้ม กินแล้วใจสั่น แต่ดันไม่มีนม
แตกฮะ เข้มกินแล้วใจสั่นแต่ไม่มีนม
เข้ม กินแล้วใจสั่น แต่ดันไม่มีนม
คลิปโคตรดีเลยอะ เอาไปก่อนสี่เฉียบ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 อ่ะคุณธีรภูยังอยู่ดีใช่ไหมฮะ
ไปไหนอ่ะ
เสียผู้ชาย
ไปไหนฮะ
อ้าว ใครกล้วย
ตายเลยดีไหม พ่อมันไม่รักเนี่ย ป้ายืมมีดหน่อย ตายเลยดีไหม พ่อชื่อตาเนี่ยลูกชื่อตี้ ไปไหนอ่ะ ไปไหนฮะ
ของดิ
ตายเลยดีไหม พ่อมันไม่รักเนี่ย ป้ายืมมีดหน่อย ตายเลยดีไหม พ่อชื่อตาเนี่ยลูกชื่อตี้
เฉียบ เฉียบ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 อ่ะโอ้ นึกไงจะ โอเค ไว้ก่อนไว้ก่อนนี่นี่ให้ท็อปเลยตอนนี้ตอนนี้ให้ท็อปเลยฮะ เจ พี แอล ฮะ เจ พี แอล ครับผม โอ้ยเหนื่อย แป๊บนึงเหนื่อยวันนี้มีแรงกว่านี้อีกไหม
มี
มาอีกแล้วพ่อกู
มีคนจะพิมพ์คำว่าพ่อมึงดิแต่พิมพ์ผิดเป็นพ่อมิงดิโง่จังเลย
เนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาว่าพ่อยังสะกดไม่ถูกเลยเหรอ นี่โง่เบอร์นั้นเลยเหรอ อู้ตายแล้วเรียกเรียกพ่อตัวเองเรียกอะไรพ่อพ่อพ่ออย่างเงี้ยเหรอเรียกแม่เจ๊แม่แม่แม่อย่างเงี้ยเหรอพ่อพ่อแม่แม่อย่างเงี้ยเหรอ พ่อแม่ไม่ด่าเหรอ โง่ขนาดเนี้ย
เนี่ย พอกูใส่รูป จี เอ็ม เป็นปกใช่ไหมพวกมึงก็ด่าแบบโอ้พี่มี จี เอ็ม อย่างเงี้ยมึงดูดิคลิป เอ็ม วี พี ขนาดนี้มึงไม่ให้ได้ไง คัดกันพอคัดอ่าเฉียบ เฉียบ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 อ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาว่าพ่อยังสะกดไม่ถูกเลยเหรอ นี่โง่เบอร์นั้นเลยเหรอ
นี่
อู้ตายแล้ว
ไปกูโดนด่าอย่างเงี้ยกู กูตามหาบ้านจีเลย
เรียกเรียกพ่อตัวเองเรียกอะไรพ่อพ่อพ่ออย่างเงี้ยเหรอเรียกแม่เจ๊แม่แม่แม่อย่างเงี้ยเหรอพ่อพ่อแม่แม่อย่างเงี้ยเหรอ พ่อแม่ไม่ด่าเหรอ
เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ให้ผมใส่รูปเขาเป็นปกได้ไงวะท่านผู้ชมดูดิ อย่าลืมเข้าไป follow นะครับผม จี เอ็ม อัตโตนะครับผมเพื่อนๆน่าจะได้ดูคลิปวิดีโอที่ผมไปแล้วนะครับ จบยังไงให้โลกจำ อ๋อรับ คลิปวันนี้ดีคลิปวันนี้ดีนะคลิปวันนี้ดี คลิปวันนี้ดี ตำแหน่งอยู่ไม่นานนะแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปก็บอก TikTok อะไรอ่ะรัชนกเหรออุ้ยน่าจะเป็นไอ้เข้าของคุณแม่เหรอคือคุณแม่ถ่ายลูกเหรออุ้ยน่ารักจังเลยว่ะบ้านนี้น่ารักจังเลย ขออนุญาตนะครับผมคุณรัชนกจุดศูนย์ด้วยนะครับผม เฮ้ยน่ารักดีว่ะ นั่งดูอะไรกันเนี่ย คุณหมอ คุณหมอผมเข้าโรงพยาบาลดิไม่ไหวแล้ว อะไรวะเนี่ย เฉียบ เฉียบปะ
A dollar fits. A card fits.
Mao ra to. Cellphone. Fit. Wallet.
กระเป๋าตังค์อะ
Fit.
ฟิต
Keyboard.
คีย์บอร์ด
Fit.
ก็ยังฟิต
Laptop. Fit. Isa pa.
อะไรกันครับเนี่ย เฉียบ เฉียบอะอ๋ออะไรอะ อะไรอะ ภาษาเสียงมัน เฉียบ เฉียบอะอะไรวะเนี่ย
พี่มีเมียหรือเปล่า คะ
Free Fire เหรอ
อ๋อเมียตายแล้ว
เมียตายแล้ว
พรุ่งนี้ก็ครบร้อยวันแล้วครับ
ทำบุญร้อยวันแล้วก็แล้วไปเนาะ
ใช่ใช่ พูดพูดแล้วมันเศร้าอะเพิ่งเลิกกันไป
ไม่ต้องลองนะคะ ถึงหนูจะไม่สวยไม่คมแต่ว่าหนูคมไม่ขายนะ
ไม่เคยเจอแบบนี้อะต้องลองซะแล้ว
ผมไม่ขายไอ้นัทชอบ
แต่ใครไม่หลานพ่อจะตีให้ เราต้องเอาไปลง TikTok นี่พังเลย
จะมีผัวแล้วโว้ยพี่ต้องถ่ายรูปให้หนูดูเช็คของก่อนนะคะ
ของแท้แน่นอนครับรับประกันจากเจ้าตัว
ถ้าเผื่อพี่เล็กแล้วท่านหนูไอแล้วมันหลุดหนูขำตายเลยนะคะพี่
คนล่าสุดลิ้นลิ้นไก่พังอ่ะคิดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันแทงเข้าไปลึก
คนล่าสุดลิ้นไก่พังเลยฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ฮะน้องบอกแค่ครึ่งเดียวเอง
มึงบอกกูสี่แปดไม่ใช่เหรอ ไม่เน้นเจ็บเน้นจะกระจี้
สิบแปดตอนหดงดงานละหกสองจะบอกไว้ก่อน
ภาพประกอบต้องมาแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวไปแอดไลน์ก่อนดีกว่า
เอ้ยเอาอะ โอเค
พี่พูดเสียงเบาจังกลัวเมียได้ยินหรือเปล่าคะ
แม่เก็บเสียงไว้คาง สัตว์เอ้ย
ดีนะดี อันนี้เมียเห็นคลิปยังฮะ เฉียบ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 อ่ะคลิปวิดีโอจากคุณ number one โอตีนะครับผมคุณน็อตเองเข้ามา follow เข้ามาติดตามได้ คลิปไม่ยังปั่นเลยและแน่นอนครับคลิป เอ็ม วี พี ประจำ part นี้นั่นก็คือ
ไปไหนฮะ ตายเลยดีไหม พ่อไม่รักเนี่ย ป้ายืมมีดหน่อยตายเลยดีไหม พ่อชื่อตาเนี่ยลูกชื่อตี้
น้องเตี้ยงแข็งแรงใช่ไหมฮะ โอเคครับผม part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกนะยังไงผมฝากด้วยนะครับเรื่องเสื้อนะครับผมที่เราจะทำนำมาขายนะครับแล้วก็นำเงินทั้งหมดเอาไปบริจาคนะครับใครสนใจเนี่ยนะครับผมก็ไปกดติดตามแฟนเพจ PRIMKUNG เอาไว้นะครับเดี๋ยวจะทำเสื้อออกมาขายนะครับผมย้ำอีกครั้งนะรายได้ทั้งหมดเราจะเอาไปทำบุญกันทั้งหมดเลยท่านผู้ชมร่วมบุญกันใครมีคลิปวิดีโอตลกนะครับผมก็เชิญเลยในแฟนเพจ PRIMKUNG นะครับผมชื่นชอบท่านไหนนะครับใน TikTok Instagram ใน Facebook ก็ไป follow ไปติดตามนะครับขอบคุณมากครับผมเจอกัน part ต่อไปฮะ part นี้ผมเอารูป จี เอ็ม ขึ้นได้ไหม